เครื่องวัดความชื้นค่ะ
อันนี้คือเครื่องวัดความชื้นอ๋อ
ถ้าถ้าอยู่ที่แถบสีแดงเนี่ยคือ dry ก็คือแห้งก็คือให้รดน้ำได้เลย แต่ถ้าอยู่ในช่วงสีเขียวเห็นไหม
อืม
perfect ก็คือโอเคอยู่แต่ถ้าเป็นสีฟ้าเมื่อไหร่คือของคุณชื้นมากแล้วฝนตกน้ำ
ดีโอเค
อืม
ท่วมเยอะคือคือสวนคุณชื้นอ่ะ
อืม
คุณก็ไม่ต้องรดน้ำแล้วอ่ะ
เหรอ อ๋อไม่ต้องรดน้ำแล้ว
ตัวเท่าไหร่บอกไปได้ไหมเหรอ
หมื่นกว่า
ฮะเป็นหมื่นโอ้โหเป็นหมื่นเลยเหรอพี่
เหรอ พี่เอาเงินหมื่นมาแขวนไว้ในเนี้ยเหรอ
อันอันอันนี้คือ
พูดเล่นร้อยกว่าบาท
มันอ๋อร้อยกว่าบาทไม่มันวัดคือในพื้นที่เราทั้งหมดเลยเหรอหรือว่าไงมันอ๋อแค่อันเดียวอันเดียวนี่คืออ๋อ
ก็ในสวนเราในแปลงเราไง ไม่เราจะไปสมมุติว่าโอ้สวนท้ายสวนก็ได้ตรงนี้มัน
จุดหนึ่งแค่อันเดียวหมายถึงว่า
มันไม่ได้กว้างไง
มันมันกี่มันมันอยู่ในละสิบกี่กี่รัศมีประมาณเท่าไหร่
ใช้อันเดียวอ๋อโอเค เออใช้ วัดได้รัศมีแบบกว้างแบบยังไงพื้นที่
เขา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 ไม่ได้บอก
เขาไม่ได้บอกใช่ไหม
อ๋อโอเคพื้นที่นี้แหละ
แต่มันใช้ได้แน่ <laughs> โอเค
ได้ได้แน่เพราะว่าเพราะว่าเราก็สังเกตไงว่า
ว่าจริงไหมชื้นมากอ่ะ
ก่อนที่ว่าเรารดน้ำมันก็ก่อนที่เราจะรดน้ำมันก็ได้ไง
อ๋อแห้งพอลดแล้วมันชุ่มฉ่ำเลยตอนนี้
เออแล้วเนี่ยเมื่อเช้าแฟนก็รดน้ำแล้วมันก็มันอยู่ในช่วง perfect ไงเออแล้วถ้าฝนตกเนี่ยพี่เดินมาดูมันก็จะอยู่ที่สีฟ้าไงก็แสดงว่ามันเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพอากาศไง
เขียวเออฮะโอเค เดี๋ยวมันจะมากไปสีฟ้า โอเค เปียก อ๋อแสดงว่าชัวร์โอเค
เออ มันเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพอากาศ
ร้อยกว่าบาทนะคะไม่ใช่หมื่นกว่าบาทร้อยกว่าบาท
บอกบอกบอกบาปเอาเงินหมื่นมาแขวน
วัดอะไรนะชื่อตัวเราต้องเรียกว่าอะไรนะตัววัดความตัววัดความชื้นในพื้นที่